สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง san หลงเน็ตกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามี ข้อมูลดีๆมาฝากกันเช่นเคยนะครับ คนที่ใช้ทีวี Haier นะครับ เรามาดูกันว่าวันนี้จะติดตั้งทีวีที่เพิ่งซื้อมาใหม่ เราจะเซตค่าหรือตั้งค่ากันยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปทำให้ดูกันเลยนะครับ ก็ก่อนไปยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ฝากช่องกันด้วย อ่าก็ไม่พูดเยอะนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับ ครับ ตอนนี้เราก็เสียบปลั๊กแล้วก็เปิดเครื่องนะครับ นี่สำหรับทีวีใหม่ของ Haier นะครับ การตั้งค่าทีวีใหม่ก็ไม่ได้ยากนะครับ ตอนแรกครั้งแรกขึ้นมาเขาก็ให้เลือกภาษาเราก็เลื่อนลงมานะครับ ภาษาไทยกดตกลงนะครับ ไอตัวนี้คือรีโมทนะครับ อ่า นี่ซ้ายขวาขึ้นลงตกลงตรงกลางนะครับ เลื่อนมาที่ภาษาไทยนะครับ กดตกลงไป เลือกภาษาไทย เราใช้งานในบ้านก็เลือกใช้บ้านนะครับ ถ้าใครที่เลือกเป็นร้านค้า หรือว่าใช้งานในร้านเดี๋ยวมันจะมีโฆษณาวิ่งเดี๋ยวจะตกใจกันอีกนะครับ ลบออกไม่เป็น แต่ผมสอนวิธีลบให้แล้วนะครับ ไปดูในช่องได้ อันนี้ก็ เช็คหน้าจอเราว่าไม่เป็นไร เราไม่ได้ตั้งเวลาปิดนะครับ อ่า ถ้าตั้งเวลาปิดเราก็เลือกเลยนะครับ กี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมง ถ้าไม่ตั้งเราก็กดปิดไป อ่าแต่อันนี้มันก็ถามว่าเราจะใช้สัญญาณอะไร สายเคเบิลอ่าเราต่อจานดาวเทียมหรือว่าต่ออะไรหรือเปล่า เนี่ยเราก็เช็คจากตรงนี้ได้นะครับ เนี่ย กดตกลงไปมันก็ถามว่าเป็นช่องอนาล็อก หรือว่าเป็นช่องดิจิตอลเราเลือกทั้งหมดก็ได้นะครับ เอาทั้งช่องดิจิตอลแล้วก็อนาล็อก อ่ากดตกลงเดี๋ยวมันจะค้นหาอัตโนมัตินะครับ ใครที่ ใช้จานดาวเทียมก็ เสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็เลือกที่จานดาวเทียมก็ได้นะครับกล่องดิจิตอลเราก็ต้องจูนอย่างนี้นะครับ แต่ใครที่ใช้หนวดกุ้งหรือว่าใช้เสาอากาศก็เราต้องให้เครื่องมันจูนเองอัตโนมัติอย่างนี้นะครับ จูนไปถ้ามันเจอช่องมันก็จะล็อกไว้อัตโนมัติเลย แต่ถ้าไม่เจอมันก็ผ่าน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 ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ รอสักครู่ ว่าจะกดข้ามได้ไหมเนี่ย ลองดูปุ๊บ ก็แน่ใจเลยว่าโอเค เราตกลงเราแน่ใจแล้ว ให้มันหยุดไปเลย ถ้าใครที่ อ่าสแกนเสร็จแล้วมันก็ข้ามไปได้เลยนะครับ อันนี้ผม มาสอนมาแนะนำวิธีเฉยๆ เพราะฉะนั้นผมจะทำแบบรีบๆแล้วกัน ไม่ต้องให้รอเสียเวลา โอเค เสร็จแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ วิธีการตั้งค่า แค่เปลี่ยนให้เป็นภาษาไทยก็ทุกอย่างก็ง่ายแล้วครับ ถ้าเราจูนช่องหรือว่าต่อช่องมาแล้ว มันก็ จะมีภาพให้ดูแล้วแหละ แต่ตอนนี้มันก็ได้แค่นี้เพราะว่าผมไม่ได้เสียบสายอากาศ ไม่ได้ต่อหนวดกุ้ง ไม่ได้ต่อกล่องดิจิตอลก็ขั้นตอนง่ายๆประมาณนี้นะครับ ใคร ดูแล้วไม่เข้าใจยังไงก็คอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะครับ แต่รบกวนถามให้ กระจ่างนิดนึง ให้ชัดนิดนึง บางคนถามมาแบบครอบจักรวาลเลย ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไง ยังไงก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ ฝากช่องกันด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ